ผมคิดว่าเราไม่มีใครชนะหรอกครับ
ครับ
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
อืม
เพียงแต่ขณะนี้เนี่ยทำยังไงให้ เราหาทางออกสร้างประสานความเข้าใจให้มากที่สุด
ที่เราคดีที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น ในทางการเมืองเรียกว่าคดีนโยบายคือแล้วแต่นโยบายนาย ใช้ในการที่จะกลั่นแกล้ง และจะและจะฟ้องกับเฉพาะฝ่ายเราเท่านั้น
นะสิ่งที่มีการพูดกันเรื่องของนายกรัฐมนตรีนายกพระราชทานรัฐบาลแห่งชาติหมอดูคมชงคมชที่บอกจะมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติเกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นคำตอบนะเป็นไม่ได้ ทักษิณก็ไม่เอา นะครับพลังเจ๊หน่อยนะสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ไม่เอา นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลแห่งชาติจบ นายกพระราชทานจบ นะไม่มีนะซึ่งผมเคยเรียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับผมบอกก่อนหน้านะไม่จริง บางคนบอกว่ามีข้อตกลงกันหรือเปล่าการที่ทักษิณออกมาพูดเนี่ย นะคงชัดเจนนะคนใกล้ชิดก็บอกมาพูดว่าไม่มีเนี่ยก็คงเป็นคำตอบว่าไม่มีจริง นะครับ แล้วประเด็นใครเอามาพูดใครเอามาโพสต์ใครเอามาแสดงความคิดเห็นจนเป็นข่าวลือผมไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นเลย เป็นกลุ่มรักทักษิณนั่นแหละเป็นคนเอามาโพสต์หลังจากที่ พจมานเนี่ยกราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศนะวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจที่หุ้นส่วนโหวตกันมาเป็นอันดับต้นๆเลย นะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของทักษิณ นะฮะผมวันนี้ผมมาทำคลิปช้าเพราะว่าไปบนดอยไปบนดอยแล้วไปเจอรถตกข้างทางเลยต้องไปช่วยเขาเลยต้องมาทำคลิปช้าต้องขออภัยด้วย นะครับเรื่องของทักษิณนะฮะทักษิณก็มีการเคลื่อนไหว นะฮะการเคลื่อนไหวของทักษิณเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะจากมีการกระแสข่าวทางโซเชียลมีเดียว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ว่าจะมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาตินั้นนะผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดทักษิณว่าการตั้งนายกพระราชทานและตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดย มีทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นนะอดีตนายกทักษิณนะไม่รู้ไม่ทราบในเรื่องดังกล่าวซึ่ง การกระทำลักษณะ ไอ โอ นะครับปฏิบัติการด้านข้อมูลนะครับแบบนี้เป็นการกระทำที่แย่มากประเทศยิ่งอยู่ในช่วงของความขัดแย้งแทนที่จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเงียบสงบ สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติแต่กลับ นะไม่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นี่คือเป็นปรากฏการณ์นะเดี๋ยวผมมาว่าต่อ ในขณะที่ผู้พิพากษาศาลฎีกานะฮะท่านพูดไว้น่าสนใจเราไปฟังเสียงท่านดูฮะว่าท่านพูดอย่างไรเรื่องของสถานการณ์ ปัจจุบัน ที่เกี่ยวข้องกับอ้ายแมวนะฮะว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนปลดแอกที่อ้างเป็นนักศึกษานั้น ในมุมมองของอธิบดีศาลฎีกาท่านมองอย่างไร
ตรงนี้นะครับถ้าเราจัดการด้วยวิถีทางกฎหมายที่เฉียบขาดผมไม่แน่ใจว่ามันจะ เหมาะสมกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนถ่าย รุ่นคนระหว่างรุ่นหรือไม่แต่ว่าในทัศนะของผมเนี่ยผมมองว่า
อืม
ศาลช่วยได้แต่สังคมภาคส่วนอื่นก็จำเป็นจะต้อง สร้างความเข้าใจและลดความขัดแย้งให้มากที่สุด ท่านลองดูสิครับครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกยังโต้เถียงกันเรื่องความเห็นทางการเมือง
ครับ ครับ
ถึงขนาดว่า ไม่ยอมกันแล้วเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์นะครับ สมัยที่จีนประเทศจีนเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จาก
ท่านประธานเหมาเข้า
ระบบเดิมมาเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะครับ
ยึด ยึดอำนาจได้ ยุคนั้นมีการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่
ครับ
คนรุ่นใหม่ไม่เอาคนรุ่นเก่า
เลดการ์ด
เห็นเรดการ์ดเข้ามาเห็นว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของสังคมเป็นตัวถ่วงที่สังคมไม่พัฒนา
ครับ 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 ครับ
พ่อแม่ลูกพี่น้องขัดแย้งกันไปหมดนะครับในที่สุดเกิดอะไรขึ้น มันล้มตาย
อืม
ทำลายล้างเจนกันไปนะครับ แต่ในที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จการ
อืม
ปฏิวัติวัฒนธรรมดูเหมือนประสบความสำเร็จในเบื้องต้นแต่ในท้ายที่สุดก็คือความล้มเหลว
ครับ ครับ
แล้ว พวกเรดการ์ดที่เคย ดูเหมือนประสบความสำเร็จก็ถูกขับออกไปจากสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องกลับมาสร้าง วัฒนธรรมที่กลมกลืนระหว่างคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อยู่ดี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมา ผมคิดว่าเราไม่มีใครชนะหรอกครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
อืม
เพียงแต่ขณะนี้เนี่ยทำยังไงให้ เราหาทางออกสร้างประสานความเข้าใจให้มากที่สุดลดความก้าวร้าว ลดการใช้ความรุนแรง
อืม
สังคมไทยมีจุด แข็งคือความเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ผมยังเชื่อมั่นว่าเป็นจุดแข็งที่จะทำให้
แก้ปัญหาได้
แก้ปัญหา
อืม
หาทางออกให้กับสังคมได้
ครับ
แต่คนรุ่นเก่านะครับที่นับวันจะโรยลาไปก็ต้องยอมรับให้รุ่นใหม่เขาที่เขาจะเป็นของเขาอะนะครับในในที่สุดแล้ว
อืม ครับ
ให้เขาขึ้นมาแต่ มันจะ เปลี่ยนถ่ายจากรุ่นสู่รุ่นด้วยสันติวิธียังไง
อืม
กระบวนการทางศาลก็น่าจะช่วยได้ในระดับนี้
ครับ
นะครับการขึงด้วยข้อกฎหมายผิด
อืม
ถูกนะครับอาจจะไม่ใช่ทางออกเสียทีเดียวในการแก้ไขปัญหาสังคมผมถือว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาสังคมแล้วก็มันคงเกิดขึ้นในทุกสังคม
ครับ ครับ อืม
ทั้งโลก
ตำรวจตั้ง ตำรวจตั้งข้อหา กับฝ่ายประชาธิปไตยโดยที่ไม่ได้รู้กฎหมายด้วยซ้ำว่ากฎหมายที่คุณกำลังใช้กับประชาชนอยู่นั้นมันคือกฎหมายอะไรมันเขียนไว้ว่าอะไร เพียงแต่นายสั่งให้ตั้งข้อหาก็ตั้งข้อหาเท่านั้นเอง กฎหมายที่เราคดีที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น ในทางการเมืองเรียกว่าคดีนโยบายคือแล้วแต่นโยบายนาย ใช้ในการที่จะกลั่นแกล้ง และจะและจะฟ้องกับเฉพาะฝ่ายเราเท่านั้นเฉพาะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเท่านั้น เราจะสังเกตได้ว่าไทยภักดีชุมนุมกี่ครั้งก็ไม่เคยโดนพรบชุมนุมสาธารณะก็ไม่เคยโดนร้อยสิบหกแต่อย่างใด หมายนี้เป็นเอกสารแห่งความอัปยศ หมายนี้เป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าระบบความยุติธรรมระบบยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยไร้ซึ่งความยุติธรรมอีกต่อไป ดังนั้นก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะเข้าไปไปฟังว่าสรุปแล้วตำรวจเขาตั้งข้อหาอะไรเรากันแน่เนี่ย เราขอเผาหมายนี้ เพื่อเป็นการไว้อาลัย การประท้วง ให้กับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยขอให้ทุกท่าน ร่วมถ่ายรูปเป็น นะฮะ
ป้าไม่พูดอ่ะวันที่หนึ่งป้าก็พัทยาวันที่สองป้าก็มี
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ขอบคุณมากครับ
ในหัวข้อนี้เราคงเห็นเป็นสองประเด็นนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับสองประเด็นที่ว่าก็คือเรื่องของการตั้งรัฐบาลแห่งชาติล่าสุดคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นะครับก็ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะพรรคประชาธิปัตย์นะครับให้สัมภาษณ์กรณีถึงเรื่องของจะปรับครม.นะครับ ว่าได้ได้มีการพูดคุยกันเรื่องในในประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่เรื่องรัฐบาลแห่งชาตินะครับในความในฐานะตนเป็นรัฐบาล แห่งชาติในโลกจะเกิดได้อย่างไรก็ต้องอยู่ในสภาวะสงครามหรือสภาวะวิกฤต ที่ระบบปกติไม่มีทางไป แต่สำหรับสถานการณ์ประเทศขณะนี้ระบบรัฐสภายังเดินหน้าไปตามปกติ นะครับจึงไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการตั้งรัฐบาลตามที่เป็นข่าวรัฐบาลแห่งชาติ นะครับเขาก็พูดถึงนะครับเรื่องของหารือกับ นายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องเมื่อวานถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะ ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตนเห็นว่าเร่งต้องคือการหารือกับวุฒิสมาชิกเพราะสามฝ่ายคือพรรคร่วมฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลวุฒิสมาชิกเห็นร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญก็แก้ได้ โดยตนได้สั่งการให้กรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ได้ผลักดันอย่างเต็มที่ นะครับในการประชุมกรรมาธิการพิจารณาเรื่องของรอรับหลักการหนึ่งเดือน เพราะนะเป็นทั้งจุดยืนและนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและสนับสนุนให้การแก้ไข ของพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านแก้มาตราสองหกห้า ให้ตั้งสสรโดยไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสอง ส่วนความเห็นบางฝ่ายเห็นควรที่จะมีการแก้ไขปัญหาปากท้องก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น นะครับก็บอกเห็นด้วยว่าปากท้องเป็นส่วนสำคัญแต่บ้านเมืองและก็ประเทศหลายข้อสามารถทำพร้อมกันไม่ได้ไปได้นะครับ เพราะการแก้ไขปัญหาปากท้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐสภา ส่วนแก้ไขร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไอลอนั้นยังคงรอการบรรจุ วาระก็จึงจะพิจารณาได้เพราะฉะนั้นขณะนี้ถือว่าร่างนี้กรรมาธิการนะครับพิจารณาก่อนรับหลักการจะต้องพิจารณา นะครับมีแค่หกร่างเท่านั้น นะครับ สองประเด็นหลักเลยคือหนึ่งรัฐบาลแห่งชาติ นะครับก็สรุปคุณจุรินทร์ก็บอกว่าไม่มี ทักษิณก็บอกไม่มี นะครับนายกพระราชทานทักษิณก็บอกไม่มีนะครับยังด่าอีก นะครับ ถึงว่ามีการทำ ไอ โอ เกิดขึ้น ในส่วนของผู้พิพากษาอธิบดีผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านก็บอกว่า ม็อบก้าวร้าวรุนแรงแต่คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าควรจะมาคุยกัน นะเปลี่ยนถ่ายเพราะคนรุ่นเก่าอีกหน่อยก็แก่ไปแล้วนะคนรุ่นใหม่ก็ต้องเข้ามาแทนที่ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ก็คงเห็นว่านะสิ่งที่มีการพูดกันเรื่องของนายกรัฐมนตรีนายกพระราชทานรัฐบาลแห่งชาติหมอดูคมชงคมชที่บอกจะมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติเกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นคำตอบนะเป็นไม่ได้ ทักษิณก็ไม่เอา นะครับพลังเจ๊หน่อยนะสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ไม่เอา นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลแห่งชาติจบ นายกพระราชทานจบ นะไม่มีนะซึ่งผมเคยเรียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับผมบอกก่อนหน้านะไม่จริง บางคนบอกว่ามีข้อตกลงกันหรือเปล่าการที่ทักษิณออกมาพูดเนี่ย นะคงชัดเจนนะฮะคนใกล้ชิดก็บอกมาพูดว่าไม่มีเนี่ยก็คงมีคำตอบว่าไม่มีจริง นะครับ แล้วประเด็นใครเอามาพูดใครเอามาโพสต์ใครเอามาแสดงความคิดเห็นจนเป็นข่าวลือผมไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นเลย เป็นกลุ่มรักทักษิณนั่นแหละเป็นคนเอามาโพสต์หลังจากที่ พจมานเนี่ยกราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยเขาก็โพสต์ว่าโอ้ยเนี่ยกราบพระบาทปุ๊บนะทักษิณจะมาเป็น นายกพระราชทานรักมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมานะสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเอาเลยนะครับเจ้าพ่อขบวนการล้มเจ้าเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย นะเกิดจากพระเจ้าอยู่หัวต้องการความคิดเห็นของความคิดของทักษิณมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ผมก็บอกไม่จริงไม่จริงไม่จริงวันนี้คนใกล้ชิดทักษิณออกมาพูดคุณจือดือเนี่ยพูดพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็พลเอกประวิตรก็ออกมายืนยันว่าไม่มีก็คงมีคำตอบนะไม่ใช่ นะครับถามคนเข้าใจก็มีข้อตกลงกันไหมก็คงไม่มีข้อตกลงอะไรผมก็เรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้ววันนี้ก็คงที่มาเล่าให้ฟังอีกรอบก็คงได้เห็นเชิงประจักษ์ว่าไม่ใช่จริงไม่ใช่เรื่องจริง นะครับส่วนที่บอกว่าเป็น ไอ โอ สร้างสถานการณ์ ไอ โอ ฝ่ายไหนฝ่ายทักษิณนั่นเป็นคนทำเองพอเห็นเจ้านายเปลี่ยนท่าที เพื่อไทยต้องปรับ เจ๊หน่อยก็ยังไม่ออกนะก็มีข่าวว่า นะหญิงอ้อก็จะมาประชุมอาทิตย์ละหนอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะ นะหลังจากที่กราบพระบาทเสร็จพรรคเพื่อไทยก็ปรับกำลังเลย นะครับปรับกำลังลาออกกันทั้งคณะเลยล่ะแห่กันลาออกหนีกันเป็นแถว นะฮะพลเอกชวลิตก็ไปโผล่ไปเจอบิ๊กแดง นะครับบอกเป็นลูกเป็นหลานขึ้นมาทันทีเลยก่อนหน้านี้บอกพลเอกประยุทธ์อายุไม่ได้น่าจะอยู่ไม่ได้อะไรต้องลาออกพอทุกอย่างกราบพระบาทเปลี่ยนท่าทีหมดเลยต้องมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เจ้าสัวก็ไปชูธง นะฉลองธงไทยอะไรก็ว่าไป นะเต้ก็เปลี่ยนท่าที นะครับแล้วก็มีอะไรแต่ละคนก็เปลี่ยนท่าทีหมดอ่ะ เปลี่ยนท่าทีกันหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะการเมืองมันมันลึกซึ้งการเมืองมันซับซ้อนการเมืองมันซ่อนเงื่อน ซ่อนกลอุบายนะครับ จนถึงที่มีการพูดกันว่าจะมีการรัฐประหารจะมีความรุนแรงเหมือนสิบสี่ตุลาพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ถึงกันยายนอันนี้ก็ จบนะ นะเลยกันยายนมาแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงอยู่ได้และผมฟันธงพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ฟันธงเลย ตอนนั้นม็อบมาใหม่ๆเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมาเนี่ย คนบอกโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องเจ๊งแล้วต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เป็นไงฮะ ชัดเจนนะนะฮะผมเคยผมเรียนล่วงหน้าไว้ด้วยไม่ใช่เพิ่งบอกย้อนหลังว่าไม่มีการข้อตกลงทักษิณก็ไม่ได้เป็นนะฮะรัฐบาลแห่งชาติก็ไม่มีรัฐบาลพระราชทานก็ไม่มีนายกพระราชทานก็ไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นต่อจะเป็นยังไงจะบริหารประเทศยังไงนั่นเองในสิ่งที่เกิดขึ้นอาการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเตรียมพร้อมก็เตรียมจะแถลงก็แถลง นะครับก็เตรียมพร้อมกันแต่อย่างไรก็ตามฮะหลักมันต้องจบก่อนต้องเคลียร์ม็อบให้จบภายในเดือนตุลาคมจะเลือกตั้งธันวาก็มีเวลา สองสาม เดือนจะต้องเคลียร์กันอะไรก็ว่าไป สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองฮะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าหนึ่ง จับปล่อย สองสาวผู้บงการ สามยังไม่แก้รัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าคุณจุรินทร์บอกว่ามีการตกลงกันแล้วจะต้องมีการการตรงนี้ก็อีกเดือนนะเป็นเดือนยังไม่แก้ นะครับก็ลดกระแสไปก่อนนะก็สรุปก็ยังไม่แก้นะก็ยังไม่แก้รัฐธรรมนูญเป็นเดือนกว่าจะมีตั้งกรรมาธิการเข้ามาจะไอลงไอลอยอีกนาน นะ ส่วนเรื่องของการปรับรัฐมนตรีนะผมเรียนย้ำต้องหลังวันที่สิบสี่ตุลาคมอย่าไปใจร้อนเดินการเมืองอย่าไปใจร้อนใจเย็นๆถ้าจะให้ประสบความสำเร็จต้องใจเย็นๆนะไม่ตั้งคนเดียวก็ไม่ตายต้องรอก่อนนะการเมืองมันมีเวลามี timing นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ไม่มีนองเลือดไม่มีความรุนแรง นะครับการเมืองมันเปลี่ยนม็อบก็กำลังงงตกลงทำไมไม่จับสักทีอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ การเมืองฮะผมเล่ามาหมดแล้วนะนะฮะไม่มีอะไรตอนนี้มันก็ไหลเหมือนน้ำไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะม็อบก็อยู่ใน เรี <laughs> ยกว่ากับดัก กับดักออกยาก ออกยากยากโดนไปร้อยกว่าคดี จะเรียกร้องโน่นนี่นั่นก็ไม่ได้อย่างนั้นก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้ว ถึงแม้ว่าตัวพ่อตัวแม่จะวางมือแต่ตัวลูกทั้งหลายที่เป็นตัวแปรตาม นะครับก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่ ไอ้คนเหล่านี้ต้องปล่อยให้เขาสู้ถึงที่สุดหกตุลาให้จบสิบสี่ตุลาเหตุให้เสร็จจากนั้นแหละนะก็จะเกิด Big Surprise อีกขึ้นอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน